จิตรกรรมฝาผนังวัดคงคาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน อยู่ที่ตำบลคลองตาคต วัดคงคาราม อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองโพธารามนัก อยู่ริมทางรถไฟขับรถไปพักเดียวก็ถึง ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ สร้างมาสองร้อยกว่าปีแล้ว คงจะในสมัยกรุงธนบุรีหรือไม่ก็ต้นรัตนโกสินทร์ คือไม่ได้มีการบันทึกไว้ ทราบว่าเป็นชุมชนของชาวมอญ ที่นี่จะมีโบสถ์มีวัดมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเปิดให้ชมกันนะครับ ใครที่สนใจก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ก็ไปดูกันได้นะครับบานประตูแกะสลักสวยงาม เมื่อเปิดเข้าไปในโบสถ์ก็จะมีพระพุทธรูป และที่ผนังทั้งด้านล่างและด้านบนก็จะมีภาพจิตรกรรม ภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ บางภาพก็สีซีดจางลงเนื่องจากมีอายุมาก และไม่ได้มีการซ่อมแซมบูรณะ บางแห่งก็ลอกหายไป เป็นที่น่าเสียดายเกี่ยวกับภาพชีวิตประจำวันของคนผู้คนในยุคนั้น อารมณ์ขันของศิลปินนะครับภาพนี้ก็เก่าแก่สีซีดแทบจะไม่เหลือเลย นอกจากนั้นก็มีกุฏิเก้าห้อง ซึ่งเมื่อก่อนก็ใช้เป็นที่พระภิกษุอยู่บนนี้มีเก้าห้อง แต่ปัจจุบันก็เปิดใช้เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับแสดงของใช้ประจำวันของใช้พื้นบ้าน เครื่องมือทำมาหากิน ก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ มีจัดแสดงไว้ทั้งด้านบนและด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีเช่นพวกตู้เสื้อผ้า โต๊ะ เกวียน ไถสำหรับไว้ไถนานะครับ มีครกสากตำข้าว มีเครื่องสีที่ใช้ไม้ไผ่ขัดไว้สำหรับสีข้าว ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมี ผู้คนแวะเวียนมาชมกัน มาจากหลายพื้นที่ต่างจังหวัดก็มี ภายในบริเวณวัดก็ตกแต่งไว้ร่มรื่นสวยงาม วัดคงคารามก็อยู่บริเวณเดียวกับโรงเรียนวัดคงคาราม อย่าลืมนะครับ วันหยุดถ้าไม่รู้ว่าจะไปไหนก็ไปเที่ยวที่นี่ ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพ